อันฟังแม่ก่อนนะ ถ้าอันไปทำงานที่บริษัทอื่นอ่ะป่านนี้โดนไล่ออกไปแล้ว
เป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทคิดจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เงียบเลยนะ
แม่คะ หนูใกล้เรียนจบแล้วนะ
แม่รู้จ้า
แม่คะ ถ้าหนูเรียนจบ หนูขอมาทำงานที่บริษัทของแม่นะ
ได้สิ เดี๋ยวแม่จัดการให้ อืม แต่ว่าลูกไม่อยากลองออกไปทำงานข้างนอกบ้างหรอ
ไม่ค่ะแม่ หนูอยากอยู่กับแม่ค่ะ
ได้สิลูก ลูกคนนี้ขี้อ้อนจริงๆเลย
ก็หนูอยากอยู่กับแม่นี่นา เออ แม่ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
เรื่องอะไรเหรอลูก
พอดีเพื่อนหนูที่เรียนจบมาด้วยกันเขาก็ใกล้จะจบแล้ว แต่เขาอยากมาทำงานที่เดียวกับหนู
อืม แล้วกี่คนนะลูก
คนเดียวค่ะ เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของหนูเลยนะแม่
ได้สิ ยิ่งเพื่อนสนิทยิ่งดี มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน
ขอบคุณค่ะแม่
อืม ถ้ายังไงเรียนจบแล้วก็บอกให้เพื่อนมาทำงานที่โรงงานได้เลยนะ
ค่ะแม่
มีอะไรจะพูดกับแม่อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวแม่ไปโรงงานก่อนนะ ตอนบ่ายแม่มีประชุมที่โรงงาน
หนูว่างอยู่พอดีเลย งั้นหนูขอไปกับแม่นะ
จ้ะลูกไปก็ไป แต่ลูกต้องทำตัวดีๆนะ
ได้ค่ะ
ไปลูก
พาเมล่า ฉันคุยกับแม่ให้แล้วนะ
จริงเหรอ แล้วแม่แกว่าไงบ้างอะ
อืม แม่ฉันบอกว่าไม่ได้อะแม่บอกว่าต้องมาสมัครงานเป็นพนักงานทั่วไปก่อน
อืม ฉันเข้าใจแล้ว
แกโกรธฉันเหรอ
บ้าเหรอแก ฉันจะไปโกรธแกได้ไงล่ะ แต่ฉันก็นึกว่าฉันจะได้ทำงานที่เดียวกับแกอะ
อืม ฉันก็คิดว่าแบบนั้นแหละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปคุยกับแม่ให้อีกรอบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าแม่แกอยากให้ฉันไปทำงานที่เดียวกับแกอะแม่แกก็คงตกลงตั้งแต่แรกแล้ว
อืม มันก็จริง แต่แม่ฉันตกลงแล้วนะ
ฮะ เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
ก็ ก็แม่ฉันรับแกเข้าทำงานด้วยแล้วไง
อัน นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ฉันยังไม่ได้ตี อัน ฉันจะร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้ไม่ลงนะเด็กน้อย แม่คะ ทำไมแม่ถึงเลื่อนตำแหน่งให้กับพาเมล่า แต่ไม่เลื่อนตำแหน่งให้กับหนู
นั่งก่อนสิลูก
แม่คะ ทำไมแม่ทำแบบนี้กับหนูล่ะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะลูก ลูกถามแม่ว่าทำไมแม่เลื่อนขั้นให้พาเมล่าอย่างนั้นเหรอ
ป่านนี้แล้วเพิ่งจะเข้ามาทำงานเองเหรอ
เงียบไปเลยนะแกอะเขาเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัท ได้ยินเข้าระวังแกตกงานแน่
เป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทคิดจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เงียบเลยนะ พูดไม่ฟังอะระวังตัวไว้นะแก
ก็มันจริงนี่พี่ เข้างานมาก็สาย แถมมัวแต่เล่นโทรศัพท์อีก แบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่
อีแคทหยุด
คุยอะไรกันสองคนนี้
เปล่าค่ะคุณอัน ทำงานเร็ว
แต่หนูเป็นลูกของแม่นะ
ใช่ ก็เพราะว่าอันเป็นลูกของแม่ไง
แล้วทำไมแม่ไม่เลื่อนตำแหน่งให้หนูด้วยล่ะ
อันฟังแม่ก่อนนะ ถ้าอันไปทำงานที่บริษัทอื่นอ่ะ ป่านนี้โดนไล่ออกไปแล้ว ก็เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นบริษัทของแม่ไง อันถึงได้ทำงานต่อ ถึงแม้ว่าพนักงานอ่ะจะนินทาว่าร้ายยังไง แม่ก็ทำเป็นมองไม่เห็น ไม่ได้ยิน อันรู้ไหม ที่อันทำอย่างเงี้ย พนักงานทั้งบริษัทมองแม่ยังไง ลูกรู้บ้างไหม
แม่
อัน ลูกต้องปรับปรุงตัวนะ เพราะสุดท้ายแล้วบริษัทเนี้ยก็ต้องเป็นของลูก แต่แม่จะรอจนกว่าวันที่ลูกพร้อม ลูกเข้าใจไหม
ค่ะแม่ รักแม่นะ
ลูกอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
หิวแล้วค่ะ